สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ก็โดนๆก็สิได้เฮ็ดคลิปจักคลิปหนึ่งครับ เฝ้าเร่งงานก็บ่ค่อยได้ถ่ายไว้ปานใด นี่ก็กระโจมใบนี้เอ้ย เพนียดใบนี้ก็เพนียดบ่วงครับผม บ่วงเวียดนามหรือบ่วงเขมรก็บ่จักนะ ใบนี้ส่งไปอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแหละครับผมเป็นเพนียดบ่วง ถอดประกอบได้แยกชิ้นส่วนได้ครับ เอามาเบิ่งส่วนประกอบก่อนครับที่แรก ส่วนประกอบก็มีครับตัวนี้ก็ค้อนเพนียดเพราะว่ามันค้อนเพนียดเอิกเพนียด เฮ็ดจากไม้สักแหละครับผมไม้สักทองก็พ่นสี ส่วน เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็ก ก้อนสปริงเหล็กสปริงตัวดีดดึงเสือกแล้วครับ สามารถพับเก็บ ได้ครับ นี่ลมแห้งพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วลมแห้งกว่าทุกมื้อเลย ตอนนี้ก็สามารถพับเก็บได้ แล้วสิใส่งัดออกมาแนวนี้ครับ ส่วนประกอบที่ติดอยู่กับตัวเพนียดนี่ก็ตัวนี้สามารถถอดได้ครับตอนส่งก็สิถอดออกแล้วครับ ค้อนสปริงตัวนี้ ส่วนประกอบก็มี ตัวสายลีดบ่วงนะครับ ชุดหน้าชุดนี้ก็เป็นชุดขึ้น ชุด <coughs> หางเพนียด ที่มีสลักรัดตัวนี้ครับใส่ค้อน ตัวนี้ก็เป็น ค้อนสปริงดีด แข็งกับพอดีพอดีแหละครับแข็งหลายเวลาดึงกระแทกแห้งๆขานกมันเจ็บ ก็ดึงพอดี พอมาห้อยอยู่นี่แล้วจังใดก็บ่หลุดครับน้ำหนักนกมันก็สิดึงบ่วงหูดเข้าหากันอยู่แล้ว กระโจม อีกตัวหนึ่งก็คือกระโจมชุด กระโจมเป็นกระโจมสแตนเลสล่ะครับมีหูหมิว เฮ็ดจากสแตนเลสทั้งเบิดล่ะครับ เปิดด้านหลังครับด้านนี้จะเป็นด้านหลังด้านนี้ด้านหน้า เวลาประกอบเข้าไปตัวนี้จะอยู่ข้างหลัง เปิด ให้นกเขาทางนี้ครับ ไล่นกเขาก้อนเหรอครับโอ้ยไล่ไอ้ประกอบก้อนเหรอครับจังไล่นกเขาสิสะดวกกว่า เพราะว่าคัน เอานกเขาเรามาประกอบมันก็ นกมันสิตื่นเฮ็ดให้นกตื่นพี่น้อง นี่คือกระโจม ถักไล่ถักสวยงามนะครับแล้วก็ถักยึดด้วยลวดดักหนูลวดสเตนเลสครับเบอร์ 10ลวดเบอร์10เส้นน้อย มันคงแข็งแรงแหละครับกันบ่มีผู้ใดไปมางมันก็ผมว่าอยู่ได้เป็น100 ปีพุ่นล่ะ <laughs> ครับ แล้วก็มาเคี่ยนขอบด้วยไดรัง12เก็บขอบ ส่วนสุดท้าย ค้อนพะเนียด ค้อนเป็นค้อนไม้แก่ครับผม แก่เครือเกี่ยวยังดีครับ ส่วนหัวท้ายนี่จะเป็นตัวยึดเสือกบ่วงนะครับ ยึดเสือกบ่วงตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้พี่น้อง ส่วนคือตัวนี้เป็นเอ็น เดี๋ยวสิทดสอบให้เบิ่งก็สิฮู้ว่า มีไว้เฮ็ดหยังครับ ทีนี้เราก็มาประกอบพี่น้อง การประกอบ แรกก็ ประกอบไป ตัว <coughs> กระโจมครับผม มันก็สิมี ตัวล็อกมัน เขียวล็อกมันอยู่ตรงนี้แล้วก็เดือยล็อกอยู่ข้างหลัง แล้วก็ล็อกด้วย ตัวนี้ก็เอิ้นหยังปิ่นล็อกปิ่น แล้วก็สอดเข้าไปครับ สอดเข้าไป ตาก็บ่เห็นหุงพี่น้อง ใส่ตะแว่นหลายจนเคยชิน สอดดันเข้าไป มันก็เดือยมันก็สิเข้าไปแบบนี้ก็กดลง กดลงมันก็สิล็อกมีเดือยเข้าหูมันพอดี ที่นี่ก็ กดตัวนี้ลง ล็อกด้วยปิ่นตัวนี้ อายุพี่น้อง เรียบร้อย ตัว ทีนี้ก็เอาประกอบค้อน ประกอบค้อนเข้าครับ ที่แรกก็ ค้อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวสปริงเอาใส่ทีหลัง นี่ตัวไล่ขัดเป็นตัวยู ครับเรียบร้อย เข้าไปมันมีล็อกของมันอยู่ นี่ก็สปริง เสียบเข้าหู มีหูมีตำแหน่งของมันหรอครับ เสียบเข้าไปก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย แล้วก็ มี ตัว เอิกพะเนียดเนี่ยสิเจาะหูไว้ให้เสียบใบไม้ล่ะพี่น้องเสียบพัง แล้วแต่เสียบใบยังใส่ล่ะครับก็เสียบก็เจาะไว้ให้แล้ว เสียบใบไม้พัง อันนี้เสียบไปเบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆอีหลีเขาเสียบหลายกว่านี้อีก เสียบพังเข้าไปครับ นี่เฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อๆเวลาไป ต่อไปยัง เดี๋ยวสิมาขึ้นเพนียดให้เบิ่ง พี่น้อง สิมาทดสอบให้เบิ่งครับ การขึ้นเพนียด อันดับแรกเขาก็ เอาตัวก้อนสปริงนี่ครับ มาขึ้น ตัวสายตัวนี้ สายตัวล็อก เพื่อเนี่ยล่ะ ตัวคัดไล่คัดมันนี่อย่าเอาเข่ากลางพี่น้อง พอเวลามันดีดขึ้นนี่ห้างเทือมันสิมา ไล่นี่ปุ๊บ มันสิมาฆ่าลังงางอยู่นี่เพนียดสิบ่ลั่นพี่น้องมันสิมาขวางฆ่าอยู่จังซี่ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เฮาสิอ้อมมาทางข้างจังซี่ครับเอามากะมาขึ้น อ้อมข้างเสา ลักษณะการไล่คัดมันก็สิอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง ครับ ทีนี้เฮาก็สิมาห้อยเชือก ห้อย อันดับแรกคือห้อยเข้า ตัวสปริงนี่ก่อน คอนเทิง พอห้อยเข้าแล้วก็จั่งมาห้อยเข้าห่วงตัวเสายึด ทีนี้เราก็มาเฮ็ดลูกบ่วง <coughs> เดี๋ยวสิทดสอบให้พี่น้องเบิ่ง เห็นชัดบ่ล่ะ ทดสอบให้เบิ่งว่าเหยียบกลาง เหยียบ ปลาย เหยียบกลาง เหยียบโคน มันสิติดเบิดบ่ เวลาขึ้น แล้วก็คล้องเชือกข้างหน้าก่อนพี่น้อง ทีนี้ก็มาคล้องเอาข้างหลัง ข้างหลังปรับ ไอ้ตัวนี้เราก็ ตัวห่วงบ่วงนี่ ห่วงสแตนเลสนี่ เราก็มาเสียบลงใส่ เอ็นตัวนี้ครับ เสียบใส่ไว้ เสียบหรือบ่เสียบก็ได้แล้วแต่ครับ ไอ้เสียบนี่ก็คือจัด กันว่าเวลาลมมันยังติ่ง เสียบเข้าไป ปรับข้างหน้าข้างหลังให้มันได้ ตัวนี้เอาลงสุดก็ได้บ่มีปัญหาครับ ลงสุดปุ๊บ เอามา เฮามาปรับความตึงกันนี่ ปรับทางหน้าพี่น้อง มันจักหน่อยก็ได้ เหยียบกลาง ปั๊บ เรียบร้อย กลางแล้วมันก็เหยียบโคนมึง ปั๊บ เรียบร้อยพี่น้อง เหยียบมาห้อยอ่อนตอนอยู่นี่ครับ เอาเหยียบข้างปลายเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ลงใส่ปลายปั๊บ เรียบร้อย ครับ ก็ตามนี้แหละครับ ที่นี่ก็สิมารื้อออก ที่รื้อก็ นี่ออกก่อนนะพี่น้องกระโจม ดึงตัวล็อกออก ล็อกข้างหลัง จับเงื่องขึ้นจับ ขึ้นพลิกก็ดึงออกครับ ดึงออก แล้วถอดค้อน เป็นค้อนเกี่ยว ดึงสลักออก ครับ สลักออกแล้วก็ดึง สปริงออกพี่น้อง สปริงออก เรียบร้อย ประกอบกันอยู่3ส่วนนี่แหละ ครับเก็บเข้ามา เก็บใส่ สลักมัน อันนี้ก็ม้วนไป เดี๋ยวจัดส่งมื้อนี้แหละพี่น้อง ไปอำเภอโพธาราม เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนสิใส่กล่องบ่ได้สิใส่กล่องอันนี้พี่น้อง ออกถอดออก สะดวกในการส่ง ใส่กล่องเหย้ากัน เดี๋ยวค่าส่งแพงพี่น้อง ใกล้เคียงกันหรอกครับ โอ้ลมตาคนหลายใจ ก็ไป เก็บใส่กล่องแล้ว ต้องไป แพ็คบับเบิ้ลก่อนพลาสติกห่อหุ้มก่อน หลอกกัน ไม่ได้ไว้หมดอยู่มั่ง ได้หมดอยู่มั่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ ห่อ ได้อยู่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ลุงพลกันสิขอจบไว้เพียงเท่านี้ละพี่น้อง สำหรับ FC หรือท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชม สนอกสนใจเพนียด หรือว่า สนใจลูกนกสนใจนกพร้อมฝึก บ่วงดักนกเสือกผูกขาหมู่นั่นล่ะครับผมก็ทักทายเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ครับ ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับสวัสดีครับ